อีกหนึ่งตัวละครนะครับก็คือตัวละครเซตโต้นั่นเองครับที่คนอาจจะไม่ค่อยพูดถึงกันมากนักสักเท่าไหร่เนาะและต้องพูดก่อนเลยว่าผมเองยกมือครับ กูก็พลาดทำไมใช่ป่ะเพราะตอนที่เซตโต้เนี่ยมัน buff มาครับ แล้วทีนี้ผมก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องเดี๋ยววิ่งตัวหน้าเนี่ยมันมีการซัดปิวหรืออะไรคือโอ้ยมึงระดับนี้กามันก็ต้องการซัดปิวป่ะหวะ ชิบหายไม่มี <laughs> คือนี่การเสือกไม่มีแล้วแม่งมาอยู่กับ จินเบกูเหรอ โอ้ยปวดหัวเลยก็คืออย่างนี้ เรียกว่าไอ้ที่ผมพลาดเนี่ยคือตรงนี้นี่แหละเพราะผมคิดว่าไอ้วิ่งที่เป็น EX อ่ะมันต้องมีกันซัดปิวสิวะ ส่วนตัวเชื่องั้นชิบหายแม่งไม่มาพอไม่มาเนี่ยมันก็เลยว่าพลิกโผแล้วกันแต่ไม่ได้หมายความว่าอนาคตจะไม่มีการซัดปิวนะดังนั้นเนี่ยไอตัวละครเซตโต้เนี่ยมันจะเล่นยังเล่นได้ดีอยู่จนถึงหน้า patch ปัจจุบันนะ การคิดสรุได้ดีมากครับนิกะกันได้ระดับหนึ่งแบบดีโอ้ยื้อนานอ่ะยื้อนานเลยถ้ายื้อนานกว่าคือคูซันเพราะมันไม่ตายมีไอวอล แต่เซตโต้มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ยื้อได้นานและไม่ใช่แค่ยื้อนานมันฆ่าคิสรุด้วย มันก็เลยเก่งในส่วนของตัวเซตโต้นะถามว่าเฮ้ยผมพลาดผมเสียใจไหมตรงๆก็ไม่อย่างมากมันก็แค่เลื่อนจริงๆอย่างเซตโต้ถ้าสมมตินะ รอบนี้นิกะมีการซัดปิว เซตโต้ก็อาจจะเล่นได้แค่เดือนกว่าๆใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้นิกะแม่งไม่มีการซัดปิวปุ๊บ โอเคก็เลื่อนถึงต้นปีก็แค่นั้น4 เดือน 5 เดือนหลังจากนั้นล่ะจบดังนั้นหมายความว่าหากใครมีเซตโต้นะตอนนี้ช่วงนี้อยากเล่นเอาลงไปเล่นนะครับพอเล่นได้ดีมากแล้วก็เจอคิสรุทุกเกม กราฟรับมือได้นิกะก็รับมือได้ จินเบอาจจะไม่ค่อยไหวจินเบเสียธงไม่ไหวจินเบไม่ได้นะนิจิก็ไม่ไหว2ตัวเนี้ยไม่ได้แต่มันก็ยังดีกว่า แซเทิร์นเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ยังมี damage พอที่จะสามารถฆ่าได้ใช่ไหมเช่นนิจิมายืนนอกธง skill 1ปึ้ง shield แตก skill 2ปุ้ง เรียบร้อยแล้วแล้วอย่าไปยืนตรงที่มันช็อตแล้วกันนะไม่งั้นเดี๋ยว แม่งเด้งอีกเนาะ หรือว่าอย่างบูโน่โอเคคุณก็ใช้ skill 1ก็ได้เพราะมันก็ซัดปิวแต่ใช้นอกธงหรือ skill 2ทีเดียวตรงเนี้ยก็แรงนะไม่สน def ด้วย แรงอยู่นะแรงมากเลยแหละ <laughs> แรงเลยแหละ แล้วก็มันเรียกว่ารับมือได้หลากหลายตัวแล้วกันถ้าถามผมนะก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วกันสำหรับเซโต้ถ้าใครมีเนาะซึ่งเป็น main เก่าของ ID ผมด้วยแต่ก่อนนู่นนะก่อนที่จะขายไปอ่ะ เอาโอเคเป็นประมาณนี้แล้วกันก็แค่หลักๆอยากจะมาบอกในคลิปนี้ว่าถ้าใครมี เล่นก็รีบเล่นตอนนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวต้นปีอ่ะอาจจะไม่ได้เล่นแล้วนะเพราะเนื่องจากว่าถ้ามี patch การซัดปิวเมื่อไหร่ เซตโต้มันจะไม่ได้เล่นแล้วนะครับและหลังจากนั้นนะครับ จะกลับมาเล่นอีกทีเมื่อไหร่ก็ตอบไม่ได้แล้วนะมันอาจจะเหมือนกับ พูดอะไรช้ำใจ อาจจะเหมือนกับโรเจอร์ก็ได้ <laughs> หรือเหมือนกับอาคาอินุก็ได้อะไรเงี้ยแต่อาคาอินุ มันจะกากเลยคือมันก็ไม่ใช่นะถ้ามันเก็บไฟท่วมมาแล้วอะแล้วมี damage โจมตีอะครับแซตเทิลมันก็ตีเข้านะ ตีธรรมดาก็ตีเข้านะมึง ก็ตีเข้านะตีไกลด้วย มันก็รับมือได้นะไม่ใช่ไม่ได้นะครับอาคาก็รับมือกับแซตเทิลได้เหมือนกันนะแต่ถามว่าในเกมมันก็ไม่ได้เจอแค่แซตเทิลไงเจอยิสรุกูก็ไปละอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะบอกว่าถ้าใครมี เล่นก็รีบเล่นช่วงนี้เด้อ